ความเชื่อเรื่องปีชงมาจากความเชื่อในทางโหราศาสตร์จีน โดยคำว่าชงหมายถึงปะทะหรือขัดแย้ง ซึ่งถือว่าเป็นปีที่อาจจะมีเคราะห์หรือสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเจ้าของปีนักษัตรนั้น ตามความเชื่อดั้งเดิม คนที่อยู่ในปีชงมักจะต้องระวังตัวมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงพลังงานด้านลบที่อาจจะส่งผลต่อชีวิตตน สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายโชคชะตา ของปีนักษัตรที่ชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าทุกท่านที่ผ่านเข้ามาได้รับฟังและอยู่ในคลื่นแห่งบุญนี้ และอยากให้คำทำนายดีๆได้เกิดขึ้นในชีวิตของทุกท่าน
พิมพ์สิ่งที่ต้องการเปิดดวงไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
เรื่องของความเชื่อเรื่องของปีชง คือการยอมรับอันเกิดอยู่ในจิตสำนึกของมนุษย์ ต่อพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่เป็นผลดีหรือผลร้ายต่อมนุษย์นั้นๆ หรือสังคมมนุษย์นั้นๆ แม้ว่าพลังอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง แต่ในมนุษย์ในสังคมหนึ่งยอมรับและให้ความเคารพเกรงกลัวสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความเชื่อ ความเชื่อเรื่องปีชงเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ และถือว่าเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างหนึ่ง การดำรงชีวิตของมนุษย์ในสมัยโบราณที่มีความเจริญทางด้านวิชาการน้อย ความเชื่อจึงเกิดจากการเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นการบันดาลให้เกิดขึ้นจากอำนาจของเทวดา พระเจ้า หรือภูตผีปีศาจ ดังนั้นเมื่อเกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้น เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด อุทกภัย และวาตภัยต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิต หรือความเป็นอยู่ของมนุษย์ ซึ่งยากที่จะป้องกันหรือแก้ไขได้ด้วยตัวเอง บางอย่างเป็นเหตุการณ์ที่อำนวยประโยชน์ แต่บางเหตุการณ์ก็เป็นอันตรายต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ มนุษย์จึงพยายามที่จะคิดหาวิธีการที่จะก่อให้เกิดผลในทางที่ดี และเกิดความสุขให้กับตนเอง เพื่อกระทำต่อสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านั้น ทำให้เกิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นพิธีกรรมหรือศาสนาเกิดขึ้น ความเชื่อคือการยอมรับว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นความจริงหรือเป็นสิ่งที่เราไว้ใจ ความจริงหรือความไว้วางใจที่เป็นรูปของความเชื่อนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความจริงที่ตรงตามหลักเหตุผลหรือหลักวิทยาศาสตร์ใดๆ คนที่เชื่อในฤกษ์ยามก็จะถือว่าวันเวลาของการโคจรของดวงดาวจะก่อให้เกิดผลต่อตัวมนุษย์ คนที่เชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังก็จะมีความยึดมั่นว่าเครื่องรางของขลังให้คุณให้โทษแก่ตนได้จริง ความเชื่อคือการยอมรับอันเกิดอยู่ในจิตสำนึกของมนุษย์ต่อพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่เป็นผลดีหรือผลร้ายต่อมนุษย์นั้นๆ หรือสังคมนั้นๆ แม้ว่าพลังอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านั้นไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง แต่มนุษย์ในสังคมหนึ่งยอมรับและให้ความเคารพเกรงกลัวสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความเชื่อ ฉะนั้นความเชื่อจึงมีขอบเขตกว้างขวางมาก ไม่เพียงแต่หมายถึงความเชื่อในดวงวิญญาณทั้งหลาย ยังรวมถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มนุษย์ยอมรับเช่นกัน ความเชื่อเรื่องปีชง ปีชงมาจากภาษาจีนคำว่าชง ซึ่งหมายถึงการปะทะ ฉะนั้นคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องปีชงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพไท้ส่วย หรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วย ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ปีชงมีปีอะไรบ้าง และวิธีแก้ปีชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรทำอย่างไร และทำไมถึงมีคำแนะนำเกี่ยวกับปีชงว่าควรหลีกเลี่ยงพิธีกรรมในงานศพ องค์เทพไท้ส่วย หรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน คำว่าไท้ส่วยในภาษาจีนโบราณหมายถึงเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาของแต่ละปี ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสอีกด้วย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ของไทย หมายถึงคุณธรรม ความดี โชคลาภ ทรัพย์สิน ดังนั้นจึงเชื่อว่าหากดาวพฤหัสบดีไม่ดี หรือปีนักษัตรใดปะทะ หรือได้รับผลร้ายจากเทพไท้ส่วย จะทำให้ปีนั้นจะเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดี หรือที่เราเรียกกันว่าปีชงนั่นเอง หากในปีนั้นเทพไท้ส่วยเอี้ยเคลื่อนทับ ดวงดาวของปีนักษัตรใด ก็แปลว่าเป็นปีชงของนักษัตรนั้น ซึ่งส่งผลให้ปีนักษัตรนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย หากเปรียบเทียบง่ายๆ ปีชงคล้ายๆกับช่วงดวงตกของเรานั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปีที่จะได้รับผลไม่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ปีนักษัตร ได้แก่ ปีชงคือปีที่จะได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เราเรียกกันว่าชงโดยตรงหรือปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือปีนักษัตรกุล ปีคักคือปีที่ปีนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ คือปีนักษัตรมะเส็ง ปีเฮ้งคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเคราะห์กรรม คือปีนักษัตรขาล ปีพัวคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพ คือปีนักษัตรวอก ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปีที่มีผลกระทบมากที่สุด คือปีนักษัตรกุล ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผู้ที่เกิดปีกุล หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดวงชะตาผู้ที่เกิดปีนักษัตรกุลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนะนำว่าให้ตั้งสติให้มั่น เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกๆด้านให้มากเป็นพิเศษ คำแนะนำเบื้องต้น ควรถือศีลกินมังสวิรัติและปฏิบัติกรรมฐาน ปีชงร่วมเป็นปีที่มีผลกระทบน้อย คือปีนักษัตรมะเส็ง ขาล และปีวอก ปีชงร่วมคือผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ปีขาล ปีวอก หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ.ดังนี้ ปีมะเส็ง คนที่เกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยแปดสิบ ปีขาล คนที่เกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีวอก คนที่เกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ดวงชะตาผู้ที่เกิดในปีนักษัตร มะเส็ง ขาล และวอก ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนะนำให้ไปทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ พร้อมไถ่ชีวิตโคกระบือ และปล่อยปลา ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดในปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ตกอยู่ในปีชงอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆในชีวิต เช่น เจ็บป่วย อุบัติเหตุ ปัญหาการเงิน หรือปัญหาด้านความสัมพันธ์เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ตกอยู่ในปีชงก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข หากรู้จักระมัดระวังและป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีต่างๆ วิธีแก้ปีชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ การทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต การไหว้พระเก้าวัดช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต การหลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ การไปร่วมงานมงคล การไปเยี่ยมคนป่วย หรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น เสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญบริจาคทานหรือช่วยเหลือผู้อื่น ตามความเชื่อของชาวจีน การไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ย สามารถที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในปีชงนี้ให้เบาบางลงได้ และควรที่จะต้องไปไหว้อย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง สำหรับใครที่เกิดในปีนักษัตรที่โดนปะทะหรือเป็นปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้พกเอากิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย เมื่อกลับมาแล้วก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม และนำขึ้นมาปัดให้ทั่วตัว สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ที่เกิดในปีชงคือ ให้ละเว้นการไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรืออยู่ในพิธีที่นำหีบศพลงหลุม โดยเชื่อกันว่าใครที่ละเมิดไปร่วมงานศพ หรือร่วมในพิธีส่งศพกลับมา ดวงชะตาอาจจะได้รับผลกระทบ ทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย กิจการค้าที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อาจจะประสบปัญหาต่างๆได้ ซึ่งตามความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์จีนว่ากันว่า ทุกๆปี องค์ไท้ส่วยเอี้ย หรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ผู้ทำหน้าที่ดลบันดาลให้เกิดความสุขและความทุกข์แก่มนุษย์โดยตรงทั้ง หกสิบ องค์ ที่นับตามลับจับกะจื้อ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อทำหน้าที่ดูแลโชคชะตาและเคราะห์ของแต่ละบุคคล ชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อกันว่า องค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยนั้น มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตอย่างมาก การเคารพกราบไหว้บูชา เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาในทุกๆปี นับว่ามีความสำคัญและเป็นสิ่งที่ดีงาม ทั้งยังช่วยส่งเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดในปีชง เมื่อกราบไหว้แล้วจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย เคราะห์กรรมที่เคยมีจะเบาบางลง โดยนอกจากคนที่เกิดในปีชงจะกราบไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ย เพื่อเป็นการฝากดวงชะตาแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ในปีชงก็สามารถกราบไหว้องค์เทพนั้นๆได้ ในแต่ละปีได้เช่นกัน จะช่วยเสริมให้ดวงที่ดีอยู่แล้วกลับยิ่งดีขึ้นขึ้นไปอีก จะช่วยเสริมให้มีโชคลาภมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆ เหตุผลที่ไม่ให้คนปีชงไปงานศพ พลังงานลบจากงานศพ งานศพตามความเชื่อจีนถือว่าเป็นสถานที่ที่มีพลังงานลบหรือชี่ไม่ดีอยู่มาก ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคนที่ดวงไม่ดีหรือดวงตก เช่นคนที่อยู่ในปีชง การไปงานศพจึงอาจทำให้พลังงานลบเหล่านั้นส่งผลเสียต่อชีวิตและสุขภาพ สอง ความเปราะบางทางจิตวิญญาณ คนในปีชงถูกมองว่าดวงไม่ดี ดวงไม่มั่นคง หรืออ่อนแอกว่าปกติ การเข้าไปในสถานที่ที่มีพลังงานเกี่ยวกับความตาย อาจทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบ เช่นการสะสมความเคราะห์ร้าย หรือเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ สาม หลีกเลี่ยงการรับเคราะห์เพิ่มเติม ในบางความเชื่อการไปงานศพในปีชงอาจทำให้ได้รับเคราะห์หรือพลังงานลบจากสถานที่นั้นๆ เข้ามาในชีวิตเพิ่มเติม ซึ่งอาจทำให้ชีวิตติดขัดมากขึ้น การปฏิบัติหากจำเป็นต้องไปงานศพ หนึ่ง สวมใส่เครื่องรางที่ช่วยปกป้องพลังงานลบ เช่น ปี่เซียะหรือยัน สอง ล้างมือและอาบน้ำหลังจากกลับจากงานศพ เพื่อปัดเป่าพลังงานไม่ดี สาม บางคนอาจถือว่าให้หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีหม่น เพราะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล หากไม่เชื่อก็สามารถไปงานศพได้ตามปกติ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อการปฏิบัติตามธรรมเนียมจะช่วยให้รู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ สถานที่แก้ปีชงปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับความนิยมได้แก่ วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์หรือวัดเล่งเน่ยยี่สอง วัดทิพวารีวิหารหรือวัดกำล่อยยี่ วัดโพแมนคุณารามหรือวัดพ้ยมิ่งปออั้งยี่ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ศาลเจ้าพ่อเสือ วัดมังกรบุปผารามหรือวัดเล่งฮั่วยี่ วิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิมหรือศาลเจ้านาจาซาไทจือ จังหวัดชลบุรี เมื่อเรารู้จักสถานที่แก้ปีชงแล้ว ของไหว้สำหรับแก้ปีชง เราก็ควรรู้ด้วย หนึ่ง ส้มมงคล หนึ่งจาน ไหว้เสร็จแล้วนำกลับบ้านไปกินจะได้เป็นมงคลกับตัวเอง เฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปี สอง น้ำมันเติมตะเกียงหนึ่งขวด หมายถึงชีวิตจะได้รุ่งเรือง โชติช่วงตลอดทั้งปี สาม กระดาษหยิ่งเตี๋ยหรือกระดาษเงินกระดาษทอง สิบสาม แผ่น พร้อมเทียบแดงเขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าเป็นการแก้ปีชงตัวเองให้นำกระดาษหยิ่งเตี๋ยมาปัดที่ตัวเอง สิบสาม ครั้ง ปออุ้ง ปัดลงมาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจนสุดแขน ฝากกระดาษไว้ไม่ต้องเผา สี่ นำซองที่บรรจุดวงชะตาชีวิต ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ฝากไว้ที่ศาลเจ้าเพื่อให้พระจีนได้สวดมนต์พระเก่ง ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล หากไม่เชื่อก็สามารถไปทำงานได้ปกติได้ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อ การปฏิบัติตามธรรมเนียมจะช่วยให้รู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ